หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขอให้ลูกหลานทุกคน ถูกหวย รวยทรัพย์ รับโชค ขอให้มีเงิน มีทอง ค้าขายร่ำรวย ประสบความสำเร็จ ขอให้หน้าที่การงาน กิจการรุ่งเรือง คิดสิ่งใดสมปรารถนา ขอบารมีหลวงปู่ศิลา ขอให้ลูกหลานทุกคน ประกอบอาชีพใดมีผลกำไรเติบโตงอกงาม กิจการการค้าการขาย ขยายกิจการไปทั่วโลก ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด สมดังปรารถนา มีเงิน มีทอง ได้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมี เดินตามรอยของหลวงปู่ศิลาในการให้ทานบาร